เอ ดี วี คันนี้ได้มากี่เดือนแล้วครับ ขี่ในเมืองรู้สึกไงบ้าง
โอ้เหนื่อยครับ
มองกล้องสิครับ ไปมองอะไรล่ะครับ
มองสาวๆนี่ครับ
พี่หน่องแต่งอะไรบ้างครับ แหลกของ
เอ ทู ซี
Profender X Series เหรอ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยว วันนี้ครับอยู่ในช่วงของวัยรุ่นรีวิวนะฮะผมก็จะมารีวิว ADV สามห้าศูนย์ ของพี่หน่องนะฮะจะเป็นการรีวิวในการใช้งานนะฮะไม่ได้ลงละเอียดลึกๆนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆทำไปหลายคนแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ผมเอา X-ADV มาด้วยนะฮะเลยเปรียบเทียบกันครับว่าอัตรากินน้ำมันจะต่างกันเท่าไหร่นะฮะพี่หน่อง
บอกหมวกอะ
อ๋อต้องหมวกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวสัมภาษณ์ไม่ได้
โอ้ย ยางอีกยางอีกยางกดอีก
ได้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 
ยางกดอีก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เหี้ย
มองอะไรอ่ะ อ้าว
มองเสียงรถ
ไม่ได้เลยนะได้ยินเสียงรถนี่ไม่ได้เลยนะ
พร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้ว
อ้าว
อืม
พี่จะถามอะไรผมครับ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อผม แบทพิท
อ่าแบบผิด พี่หน่อง เอ ดี วี คันนี้ได้มากี่เดือนแล้วครับ
ได้มาตั้งแต่ ธันวา
อืม
ธันวาห้าห้า
ใช้งานรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ส่วนมากออกทริปอะครับเข้าเมืองผมจะใช้รถอีกคันหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งเป็นคันเล็กคือ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยสิบ
อืม
คันนี้เข้าเมืองไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อย
อืมอันนี้ไว้ออกทริปอย่างเดียว
ไปเถอะ ออกทริปอย่างเดียว หรือไม่ก็วันเสาร์
อืม
รถน้อยๆพา ออกไปเที่ยวเอ้ยพาออกไปทำงาน
อืม ขี่ในเมืองรู้สึกไงบ้าง
โอ้เหนื่อยครับ
เพราะว่า
เหนื่อยครับ ขาสั้นครับ ขาสั้นแฮนด์กว้างครับ
อ๋อขาซ้ายมันกว้าง
แฮนด์กว้างรถสูงด้วย
เวลารถติดก็เหนื่อยดิมองกล้องสิครับไปมองอะไรล่ะครับ
มองสาวๆนี่ครับ
อ๋อ
อืม
แฮนด์มันกว้างก็เลยเหนื่อย
กว้างกว้างกว้างแต่ น้อยกว่าคันนู้นคันนู้นเก้าสิบเซนมั้ง
ด้านเนี้ยล่ะ
คันนี้ไม่ถึงเก้าสิบ
เหรอ
เช็คดูได้
ก็ถ้าพี่หน่องตัดให้มันสั้นเลยก็ได้นี่
ตัดสั้นมัน balance ไม่ได้นะ
เหรอจริงดิ
สั้นข้างยาวข้างแล้วเราจะขี่ไง
ไม่ใช่ดิตัดคู่เลยเออ
เอาตายเท่ากันนะ อ๋อนึกว่าตัดข้างเดียว <laughs> ให้มันสั้น
มันมีไหมมีคนทำไหม
มีมันดูสนามที่แข่งรถอะของญี่ปุ่นที่
อืม
แฮนด์อย่างเงี้ย
เหรอ
รถกลมๆอะ
ใช้ เอ ดี วี เนี่ยนะ
ไม่ใช่อันนั้นเป็นรถญี่ปุ่น
โอ้
แฮนด์ข้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชนะรถ รถสนาม
อืม
ไปดูในคลิปได้มีอยู่คลิป
อืม ความพึงพอใจกับรถคันนี้ กับที่เมื่อก่อนเนี่ยพี่หน่องเปลี่ยนจาก X-ADV มาเป็น ADV สามห้าศูนย์ เนี่ย ความประทับใจของ ADV สามห้าศูนย์ เนี่ย มีอะไรบ้าง
ทับใจ
อืม
เบา
คล่องตัว
Service ไม่ยาก
service service น่าจะถูก
Service Service ถูกกว่า Maintenance ทีหนึ่งรอบเครื่องที่วิ่งตามรอบมันระยะของมัน อันนี้พันกว่าบาทอันนู้น เอ็ก เอ ที่สามพันกว่า แต่ เอ็ก เอ ได้หมื่นสองอันนี้หกพัน
อืม
อันนี้หมื่นสองหมื่นสองเช็คสามพันนี้พันกว่าบาท
อือฮึสมรรถนะการขี่ออกทริปอ่าต่างจังหวัด
สู้เจ็ดร้อยห้าสิบไม่ได้ เพราะ
เหตุผลคือ
เพราะ ถ้าออกต่างจังหวัดทางเรียบๆคันนู้นก็สบายกว่า
สบายกว่ายังไง
การนั่ง การกดคันเร่ง ไม่ไม่เหนื่อย
อืม
ถ้าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นมันนิดเดียว ถ้าร้อยยี่สิบก็อีกนิดนึง
คือบิดแล้วมันขึ้น
กำลังดีกว่ากำลังดีกว่า
เร็วกว่า
มี engine เวลาขึ้นเขาลงเขา
อือฮึ
ช่วยได้ คันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
อืมแต่มันก็ต้องมีข้อดีในการออกต่างจังหวัด
ข้อดีของมันคือ เบา
คล่องตัว
ใช้สายพาน ไม่ต้องดูแลโซ่ทุกห้าร้อยโล
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยออกทริปทีไรพี่หน่องต้องเตรียมน้ำมัน
น้ำมัน
มาหยอดโซ่
ใช้น้ำมันน้ำมันเกียร์เบอร์ที่เหนียวที่สุด
อืม
ห้าร้อยโลหยอดทิ้ง
อืม
มีปัญหาเรื่องโซ่อย่างเดียว ทุกอย่างดีหมด ความร้อนความร้อนขึ้นเยอะกว่า
อืม
กินน้ำมันอัตรากินน้ำมันเจ็ดร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบใกล้เคียงกัน ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร
อืม
ขี่เท่ากัน มาด้วยกันสองคัน
อืม
ความเร็วเท่ากันทำไมเราเติมน้ำมันเยอะกว่า
น่าจะเป็นที่ยาง ยางตัวเนี้ยกับยางตัวเนี้ยที่เราเคยเปลี่ยนจากยางผมเรียกไม่ถูกนะยางเป็นบั้งๆอ่ะแต่ก่อน เอ็ก เอ ดี วี ที่ให้มาเป็นตอนที่เราซื้อมาเนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็นยางทางดำเนี่ยรู้สึกมันจะกินน้ำมัน
น้อยกว่า
น้อยกว่านะผมอาจจะคิดว่ามันน่าอยู่ที่ยาง
มีส่วนมีส่วน
อืม
แต่คันนี้ก็ลุยมาเยอะนะครับ ยางกินขวาไปข้างนึง ข้างซ้ายมี เพื่อนผมไม่กล้าเทขวา เพราะว่ามันหายหมดแล้ว
เออใช่
แต่ซ้ายนี่แบนไปเลยครับ
แต่จริงๆแล้วที่เคยบอกพี่น้องก่อนตอนแรกว่าผมถนัดเทขวามากกว่าซ้ายไม่รู้นะมันเป็นเหตุผลอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยยางมันเลยกินขวามากกว่า
เทขวา อ๋อ ข้างขวาแบนได้เยอะ ข้างซ้ายไม่ค่อยได้แบน
ก็ เออพอข้างซ้ายแล้วไม่กล้าแบนแต่ขวาเนี่ยแบนได้อืมแปลก
สมรรถนะดีกว่าตัวนี้ ไอ้คันนี้ปล่อยมือที่ห้าสิบห้า มีของบรรทุก ก็คือมีปี๊บใบหนึ่ง หน้าสั่นน้อยๆ รู้ว่าสั่น
อืม
คันนี้
เหมือนผีเข้า
องค์ลง องค์ลงเลยครับ องค์ลงเลยครับ สั่นอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ออกทริปด้วยกัน เจ้าเข้าเลยครับ
อืม พอประมาณห้าสิบห้า
เออพอปล่อยมือไม่ได้เลย
มันจะรู้สึกปล่อยมือไม่ได้ ถ้าปล่อยสักพักเดียวนะ ความ
เจ้าเข้าเลยครับหน้าสั่นสะบัดสะบัด
ชัวร์ อืม
ไม่รู้ทำไม เรื่องน้ำหนักผมว่า balance balance ของมันไม่เท่ากัน
อ่ะพี่หน่องกินน้ำคอแห้ง อันนี้น้ำหรือเปล่า
น้ำปานะ
น้ำปานะนะ พี่หน่องแต่งอะไรบ้างครับ
อันนี้เพิ่งได้มาเลยครับอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้อันนี้นี่สั่งมา
เพิ่งได้มาเลยครับ
อันนี้จากสัวเถาอะ
เฉินเจิ้น
สนใจ
ไม่มีอะไรก็มี
อันนี้คือ
และ กล่อง
แหลก แหลกของ
เอช ทู ซี
เอช ทู ซี
ตรงรุ่นกล่องก็ของ
ตรงรุ่น
Motowolf
มอเตอร์วูฟ
โจ๊ก Profender X Series
โชค Profender X Series เหรอ
ครับ
เป็นไงบ้าง
รุ่น
feel
ฟิล ถ้าเราปรับเป็น
ดีไหม
โอเค มันมีทั้ง compression ทั้ง rebound และ rotation ใช่ไหมวะ compression rotation มันหมุนเนี่ย รี
หมุนติ้ว
compression rebound preload
อ่าพี่โหลดนะ
อ่าอ่าครบ ถ้าอยู่ที่เราปรับ
อืม
ตามน้ำหนักตัวเราและของบรรทุก แล้วก็ อ่ะ น็อตนคม
นาคม
นคมนคมน็อตซิ่ง
อ๋ออันนี้คือใส่แล้วเหนียว
ฟันไม่เข้า
งอเหรออ๋อ
แต่กระจกมาอีกหน่อย อ่ะ
เออกระจกนี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
กระจกมาอีกหน่อย สนใจประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
จริงดิ
จริง
เออแต่มันก็โอเคนะ
สวยสวยเยอะ
เออไว้ซื้อมาใส่เอบ้างดีกว่า
อันนี้ก็ quad lock quad lock มาจาก เอ็ก เอ ถอดมาจาก เอ็ก เอขาย เอ็กเอ
เออ
ไปได้ quad lock มาตัวเดียว
น้องนัดให้เจ้าของเขาหมด
ให้เจ้าของใหม่หมด อันนี้ก็ซื้อ ยกเยื้องมาใหม่ของโมโตวูฟ
เออ ยกเยื้องมา สบายขึ้นไหม
ก็มันแทนมันเข้ามาหาตัว
หาตัว
เราไม่ต้องโน้มไปหน้ามาก
อ๋อ คือตัวเตี้ยแขนสั้น
อืม ขาก็สั้น
อืม เฮ้ยขาสั้นอย่างอื่นสั้นไหม
ครับ ขาสั้น พอได้พอได้
มาจริงนี่
มาตรฐานชายไทย
ทุย
crash bar ของ เอส อาร์ ซี
อืม
ศรีราชา อืม
อืม
ไฟหน้าไฟอะไรสปอตไลท์ของเจ้าที่มึงบอกว่า
พี่ชิวของพี่ชิว
อืม
อ่าไฟของพี่ชิว
เขามาติดให้ที่หน้าบ้านเลยครับ <coughs> ค่าเดินทางสองร้อย
เออแต่ไฟ แต่ไฟคู่นี้ดีนะ เปิด พี่หน่องตามหลังมาเปิดไฟสูงโอ้โห แม่งเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นมาข้างหลัง
อืมมัน auto กระพริบอะ กระพริบ auto ไปเลย
เหรอ ออโต้กระพริบด้วย
auto กระพริบเลย
มันยังไงออโต้กระพริบ
กดทีเดียว
คือ กดทิ้งไว้อ๋อมันออโต้
เออ
อ๋อ
กดทีเดียวถ้าตัวนี้ก็ยกไฟสูงอย่างเดียว
อ่าฮะ
อ่าตัวที่เขาให้มาอันนี้ก็ไฟต่ำ
อ่าฮะ
อันนี้ ไฟ
ไฟสูงมันจะเหลืองใช่ไหม
ไฟสูงใช่ไฟสูงติดรถมันจะทีเดียวแต่นี่เขาใส่ตัวพิเศษมา
อ๋อ อ๋อพี่ชิวคิดเพิ่มเท่าไหร่
ตัวนี้สี่ร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละ
อืม แกมาติดให้ที่บ้าน
มาติดพร้อมเลย ก็ดูในรีวิวแกไงบอกผมอยากได้ตัวเนี้ย คือตัวพิเศษแต่ไฟหกสิบวัตต์
อืม อืม
เขามาเดินสายพร้อมนะติดตัวนี้หลังหลังแบต
อืม
ติดตัวตัว ดีเลย์หลังแบตตัวพริบเนี่ยแต่ไปอยู่ที่ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟพาร์ทของ
อืม
ตัวรถ
อืม
ตัวที่เขาให้มาถ้าไฟดูสูงนิ่งๆนี่ไฟสูงนิ่งเอาดับอันนี้ไฟต่ำ
อืม อืม
ถ้าไปกดไฟพาร์ทที่ติดรถมาเขาต่อให้ละ
อืม เขา
กดทีเดียวมันมีตัวดีเลย์อยู่หลังแบต
เออ
อืมบอกแกดิมันติดตัวดีเลย์
เออของกูทำได้เปล่าวะ
ได้ ถ้ามึงก็ตัวเดียวกันนี่ไง
เออ
ลองคุยเขาแล้วก็มีอะไรไม่มีอะไรแล้ว
ได้ได้
ท่อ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 
อ๋อ นี่ นี่เลยไฮไลท์เลย
นี่พระเอก
มีคน ที่เป็นแฟนคลับอ่ะก็ถามมาเรื่องท่อเนี่ย ว่าเขาอยากใส่เหมือนพี่หน่อง จะถามอยู่ว่า ใส่แล้วเนี่ย อัตราเร่งเนี่ย มันเหมือนกับท่อเดิมไหม หรือว่ามันจะหายไปช่วงต้นหรือไง
ต้นมา
ต้นมา
ต้นมาแต่ปลายหาย
ปลายห้อย
ปลายหายนิดหน่อย
อืม
คือก็ ต้นได้ต้นได้ต้นได้
อืม
ถ้าจะให้ดี เดินคอใหม่ อันนี้ผมใช้คอเดิม
อืม
ไม่อยากไปยุ่งกับคอมัน
อืม
แล้วก็มาแปลงตรงชุดนี้
อืม
เสียบเข้าไป
อ๋อ ถอดไส้เปลี่ยนด้วยเหรอ
ไม่ใส่เดิมหมดเลยข้างในข้างในไม่ผ่าไม่อะไรเลยของเดิม
ไส้เดิมหมดเลย แต่เสียงโอเคนะ
ของเดิมอย่างนี้เลยติด
ไหนขอฟังเสียงได้ไหม
ได้นี่ โอ้ ต้องให้ขึ้นรถอีก
เอ้ย ไม่ต้องขึ้นก็ได้มั้ง อ๋อมันมันต้องเอาขาตั้งขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวกูต้องเตะขาตั้งไง จับไว้นะ
<coughs> จับ จับ อืม อืม โอเค ใช้ได้ครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาด่า อยู่กอง กองบังคับคดีนะ คนนี้เขา
มีเรื่องคดี
บอกผม
ช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยใครไม่ได้สักคน
เพราะกูก็คดีเยอะอยู่แล้ว
ตัวเมย์ผมช่วย ตัวเมย์ผมช่วยตัวเมย์ไม่ได้เลย จะไปช่วยใครอื่นได้
มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆบ้าง เกี่ยวกับ เอ ดี วี
ปรับตัวให้เข้ากับรถ
อือฮึ
รักรถ รถก็รักเรา
อือฮึ
ดูแล รักษามัน
ผ่อนตามงวด
สำคัญไม่งั้น เขา
รถจะไม่รักเรา
รถจะไม่รักเรารถจะไปอยู่กับ ไฟแนนซ์
อ๋อ รถจะไปรักคนอื่นแทนนะ
รักมันมันก็รักเราแหละรถ ดูแลรักษา มัน บำรุง maintenance ตามรอบมัน
อือฮึ
รถไม่ใช่เมีย อย่าไปกระแทกเยอะ
ฮะ เอ๊ะยังมีกระแทกอยู่เลย
โอ้ถ้ากระแทกนี่เยอะ
พูดกระแทกหรือกระแทกอย่างอื่น
กระแทกคันเร่ง
อ๋อกระแทกคันเร่ง
กระแทกคันเร่งเนี่ยรถจะพังไว
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับพี่น้อง
<laughs>
นี่เราอยู่ที่ไหน ภู ขัวห้อม
ทับเบิกดิ
โอเค